ปอกทุเรียนทอดเด้อพี่น้องเด้อ ทุเรียน
อยากกินทุเรียนทอดจังเลย
มันยังไม่ได้ทอดเลยนะ
เนี่ยป้าเต้ <laughs> ป้าเต้ยังไม่ทอดเลยครับ เนี่ยพี่น้อง จะทอดทำทุเรียนทอดนะคะ
เจาะอยู่
ก็จะเจาะเบิ่งค่ะมา นี่ทุเรียนที่ก็เจาะเบิ่งเนื้อนะพี่น้องสีมันได้สเตก็เลยจะเอามาทอดนะคะ เห็ดทุเรียนทอดกัน สวัสดีค่ะ เตจะแกะในมันก่อนเด้อพี่น้องเด้อก่อนเราจะไอ้ผ่าน เราเอาในมันออกก่อนนะคะ ทำทุเรียนทอดกันเด้อ เสียดายทุเรียนที่มันนี่นะพี่น้องเขาเจาะดูแล้วก็ ทิ้งมันก็เสียหายเรามาแปรรูปเป็น ทุเรียนทอด พอเจาะดูแล้วมันก็ เออย่าก็ไม่มีอะไรดู
ก็โทรหา
หายวันละ อย่างสองอย่าง ป้าก็ได้ เอาห่อมาเลยเถอะ แกะในมันออกนะเราจะเราจะหั่นง่าย เหลืองแล้วในไอ้ทุเรียนอ่ะหวานแล้วเรื่องหวานน่ะหวานแล้วหวานมันแล้วดูดิเหลืองคักซำนี่ เบื้องนี่พี่น้องมันเหลืองคักซำเดยนี่ เออผ้าเบิ่งว่า เขาเจาะเบิ่งว่ามันอัน เขาขายได้หรือยังนะเนื้อเหลืองอ่ะ เขาก็ตัดเลย เขาก็เสียดายเขาก็มา มาทอดอะไรแบบนี้ ทอดไปกินพี่น้องเอ้ย จ้างเขาทอดกะ หม้อละห้าร้อยนะกระทะละห้าร้อย
สุกแล้วตัวนี้
ครับ โอ้ไปลิ้นตรงนู้นเนาะมันจะโดน ไอ้นี่บ้านย่าไหม นี่ไปใกล้รถนะน้อง เนาะ ตกลงยังไม่เจอเพื่อเดี๋ยวนี้
โม่ โม่กระเป๋าหาย
อ๋อ แซ่บบ่นี่ ว้าหวานเลยนะพี่น้อง กินเด้อนี่ อืม อืมหวานเนาะ ก็นี่เว้ย มื้อวานนี้ไม่กินมื้อนี้สิกิน มื้อวานนี่โหเต็มถ้วย กินหลายเด้อเจ้า เดี๋ยวก็กินนั้น นี่คือเบาค่ะ เจาะล้นเลยฮะ
ยังบ่แก่
มาแก้กับเจาะ เอาไว้นี่ปะ อืมแซ่บเสยพี่น้องเอ้ย แซ่บเสย
บอกไว้กินซุกมันเนาะ
สุดแต่จะหั่นเลยนะคะบัดนี้มาเบิ่งหั่นกัน หั่นกันเด้อพี่น้องเด้อมาหั่นมักทุเรียนเด้อบัดนี้ สุดแต่เอาไอ้ไอ้นี่ ผ่านเอา
ฉันทำโคตรเร็ว
ทำ ไอ้นี่ที่หอกอยนะพี่น้องนะ เนี่ยแล้วมันก็จะเป็นเส้นแบบนี้ เป็นเส้นนี่นะคะพี่น้องค่ะ เนี่ยอ่าเป็นว่าจะแต่ทำเสร็จแล้วค่อยเบิกกันอีกทีหนึ่งเนาะ ทำทุเรียนทอดนะจ๊ะ ผ่านทุเรียนเนี่ย สเตมีตัวช่วยคือทำไอ้หอยเนี่ยมา มาผ่านเอา เพราะว่า ใช้มีดสองคมก็ใช้ ใช้นี่ก็ใช้ ใช้สองอย่างเลย เดี๋ยวจะทอดออกมาแล้วมันจะเป็นสีสวยยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ที่รัก เอฟ ซี ที่รักทุกคนเนี่ยเห็นไหม ผ่าเม็ดมันออกแล้ว เหลือแค่นี้ <laughs> เราก็จะมาห่อกันเลยนะคะ มันจะได้เป็นเปียงง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะ อืม ขี้เศษมันเราก็ ทิ้งเลยนะคะ อืม มันจะได้เป็นเปียงสวยๆแบบนี้นะคะ อืม จะเอาแบบยาวหรือจะเอาแบบนี้ เอาแบบนี้นะ โอ้ย โอ้ย อ่ะ จัดไป ถ้าไม่เป็นก็โดนมือนะคะ พี่น้องจ๋า อืม อืม เศษมันพี่น้อง แกงก็ได้นะพี่น้องทุเรียน แกงไก่แกงอะไรก็ได้หมดนะ คมเท่เลย นี่ได้เยอะแยะเลยวันนี้จะทอดเสร็จไหมเนี่ยจะทอดหมดไหมเนี่ยพี่น้องเจอจะเตะรุ่นเลยเด้อ ทอดเร็วบ่มือนี่ตายรถค่อย ไปไปเบิ่งกันจะทอดเลยนะคะ ดูความมูลเยอะมากทอดไหวบ่ ไปเปิดกระทะกันไปนี่ จะทอดทุเรียนเด้อพี่น้องเด้อ ทอดทุเรียนกันจ้าเนี่ย นะสีเหลืองอร่ามงามตาเลยพี่น้องคะมาเบิ่งในกระทะกัน แต่ทอดกระเทียมไอ้ทอดทุเรียนเด้อ ทอดเองกินเองจ้า นี่กระทะที่สองนะคะ เมื่อกี้เอาขึ้นแล้วพี่น้องไม่มีใครจับกล้องให้แต่เตะก็เลย เอาขึ้นเอง นี่ไง เอาขึ้นแล้วจ้าในลงใหม่นะคะ นี่แต่ก็จะมาเท เทให้เขา เย็น เย็นแล้วก็จะกรอบอีกนะคะ ทำทีละเล็กละน้อยกระทะเฮาเล็กนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทอดใหม่พี่น้อง พรุ่งนี้เฮียตัดทุเรียน นี่ก็ทอดใหม่ ที่ทอดแล้วก็ได้เยอะก็จะส่งให้ลูกชายกิน หน้าทุเรียนพี่น้องไม่ทอดก็กวน จ้ะ แต่ก็จะกวนใส่กระทะที่ด้วยแหละ มีกระทะใบเดียว เดี๋ยวมันสุกเยอะๆแต่ก็เก็บไว้กวน อันนี้มันยังไม่สุกนะ มันแค่หามๆเหลืองๆ ต้องทอดให้สีเขาแบบ ออกเหลืองแล้วถึงจะตักพี่น้องเอ้ย เหลืองแบบนี้เลย นี่ทุเรียนสองลูกเองนะพี่น้อง นี่เหลืออีกกระทะหนึ่งกันแล้วนะ ได้แล้วนะพี่น้องแต่จะตักขึ้นก่อน เราใส่ใหม่มันจะเป็นอย่างนี้พี่น้อง ฟูๆอย่างนี้เลยแหละ ใส่ใหม่ มันจะฟูๆนะคะ อืม กระทะสุดท้ายเลยเนอะ มันอาจจะมีดำแน่เด้อพี่น้องเด้อ ดำแน่หน่อยนึงแต่ก็กินได้ มัน มันไม่ได้ดำขนาดนั้นนะ มันก็ออกเหลืองๆ กระทะนี้รู้สึกจะสีไหม้หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเบิ่งกระทะนี้กัน แม่กระย่ามันเดี๋ยวเราตักออกแล้วเราก็หยิบออกไป